หัวหน้ากลุ่มงบประมาณศรชลภาคสามขอรายงานจำนวนผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวน
ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม จากการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพัน
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา จัดทำแผนเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของศรชลภาคสามในวันนี้ ตามที่ศรชลได้อนุมัติแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีค่าใช้จ่ายในวงเงิน แปดสิบ ล้านบาทเพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจของศรชลภาคสาม แต่จากการปฏิบัติงานของที่ศรชลกำหนดเป็นแผนปฏิบัติการศรชลระยะสามปีตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นเพื่อให้การเสนอแผนงาน ปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมา ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน ประสบความสำเร็จในการจัดทำแผนงานปฏิบัติการตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ เป็นเป็นในส่วนของราชการใช่ไหม
เป็นรองรองผู้กำกับ
มีได้มาช่วยกันจัดทำแผนอยากให้มี นี้เราก็อยากได้ผู้แทนของหน่วยงาน ให้มาทำแผนดีเทลเรื่องการใช้ ก็จะมาสู่หน่วยของศรชลในการทำแผนแบบราชการ ถ้าเราทำแผนได้ละเอียดทำแผนได้ดีขอบคุณมากครับ เป็นการจัด สัมมนานะครับในเรื่องแผนเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของศรชลนะครับ ตั้งแต่ หน่วยงานศรชลนะครับจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ รักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เราก็ได้มีการบรรจุกำลังพลของศรชลทั้งในส่วนของกองทัพเรือ และหน่วยงานในศรชลซึ่งประกอบด้วย กรมประมงกรมเจ้าท่ากรมศุลกากรตำรวจน้ำกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาร่วมจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ของศรชลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในปีงบประมาณหน้าซึ่งจะเป็นแผนปฏิบัติราชการที่หน่วยงานในศรชลต้องปฏิบัติงานร่วมกัน โดยในครั้งนี้เราได้เชิญผู้แทนจากกระทรวงแรงงานนะครับมาร่วมจัดทำแผนปฏิบัติงานด้วยเนื่องจากในการปฏิบัติงานของศรชลที่ผ่านมาเนี่ย เราต้องปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าที่จากกรมแรงงานนะครับในเรื่องของการ ตรวจ คัดกรองแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในภาคประมงนะครับ การจัดทำแผนปฏิบัติการของศรชล ปี หกสี่หกห้าเนี่ยเป็นส่วนในแผนปฏิบัติการสามปีของศรชล นอกจากนั้นเราจะมีการจัดทำแผนปฏิบัติการศรชล ใน ช่วงตั้งแต่ปีหกหกถึงปีเจ็ดสิบซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ศรชล ในปีหกหกเจ็ดสิบนะครับแผนงานของศรชลเนี่ยก็จะครอบคลุมในเรื่องของการใช้งบประมาณ ที่ได้รับ แล้วก็มาจัดทำ แผนปฏิบัติการร่วมกันนะครับ โดยในปีงบประมาณหน้าเนี่ยศรชลจะมีการจัดตั้งหมวดเรือเฉพาะกิจศรชลนะครับซึ่งจะมีกำลังจากหน่วยงานในศรชลเนี่ยมาร่วมกันปฏิบัติงานในการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเล นั้นก็จะมีความเข้มข้นในการปฏิบัติงานตามภารกิจศรชลเพิ่มมากขึ้นครับ